สวัสดีครับผมเบน-บัญญพนต์นะครับก็วันนี้อยากจะมาฝากเพลงจีบก่อนได้นะ Let's Flirt นะครับ
เออสำหรับเนื้อหาหรือแนวเพลงมันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับ
ครับผมก็เนื้อหาเป็น เกี่ยวกับ คนที่แอบชอบแต่ว่าเป็นคนที่ขี้เขินเข้าหาคนไม่เป็นแล้วก็เลยเออเชิญชวนให้เขามาจีบก่อนได้นะแทนที่เราจะไปจีบเขาครับผม
เออ อืม reference reference มันมาจากไหนอะไรยังไงหรือใคร
จริงๆก็มาจากตัวผมเองใช่มันก็เป็นเหมือนแบบแนวคิดหรือแบบ
จากตัวเรา เออ
อาจจะเป็นตัวผมเองด้วยแหละที่เราเป็นคนแบบขี้เขินขี้อายเข้าหาคนไม่ค่อยเก่ง
เออ
ใช่
คือเชื้อเชิญบอกว่าเออเข้ามา
ใช่เราอาจจะจีบเขาไม่เป็นก็เลยเออจีบผมได้นะ
เออเออ
อันนี้เป็นการประกาศว่าโสดใช่ไหมคะเชิญจีบได้
ใช่ครับจีบได้เลยเต็มที่
เออ เออที่อืมเป็นซิงเกิลแรก
อ่ะอันนี้เป็นซิงเกิลแรก
เป็นซิงเกิลแรกเลยครับ
ด้วย เออที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงแบบอยู่ๆมาแบบออกซิงเกิลก่อน
เออ
ครับผมก็ตอนแรกเคยมีโอกาสได้ร้องเพลงประกอบ ซีรีส์ค่อยๆรักครับแล้วก็พอดีพี่จัดรู้จักกับทางพี่แมนอยู่แล้วแล้วพอดีเขาทำ projext ห้าสิบสอง ขึ้นมาก็เลยเออมีโอกาสแบบเออได้มาร่วมงานกันก็เลยออกมาเป็นซิงเกิลแรกซิงเกิลอันเนี้ยครับ
เออ
เราคือแบบเราชอบร้องเพลงอะไรพวกนี้อยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
เราก็ ร้องเพลงอยู่แล้ว
ใช่ครับจริงๆชอบมาตั้งแต่มปลายแล้วครับแล้วก็ตั้งแต่เข้ามาในวงการก็เออก็ได้มีโอกาสทางพี่จัดก็ให้เออได้ลองร้องแล้วก็แบบเอ้ยน่าสนใจก็เลยไปเป็น
อืม
อ่า โอ เอส ที ของซีรีส์เสร็จแล้วก็มาเป็นซิงเกิลจีบก่อน
แสดงว่าติดอกติดใจในการร้องเพลง
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เออ
ซิงเกิลแรก มันแบบเติมเต็มความเป็นศิลปินเรามากน้อยแค่ไหน
ก็ ก็เติมเต็ม พอสมควรครับเพราะว่าจริงๆก็อยากลองร้องมาตั้งนานแล้วแล้วมันก็รู้สึกว่าเออเราก็ได้มีโอกาสก็มีได้แบบออกไป perform พอเป็นซิงเกิลนะครับที่แบบ stage ข้างนอกซึ่งรู้สึกว่าเออมันสนุกมาก
อืม เออพอพอนะวันนี้มันเออได้แล้วนะซิงเกิลมาเรามันยังไงครับ happy หรือรอ ผลที่แบบเออการตอบรับยังไงบ้างเอ่ย
ก็แฮป happy happy มากครับเพราะว่ายังตอนแรกแบบตอนที่ฟังยังตกใจอยู่เออนี่เสียงตัวเองเหรอ
เออ
ใช่เพราะแบบเออเราก็ไม่ไม่คิดว่าเราจะแบบได้เห็น เอ็ม วี ตัวเองด้วยในแบบใน
เออ
ในในเน็ตอะไรแบบเนี้ยเราก็เออตื่นเต้นอะไรแบบเนี้ยครับ
เออ feedback ที่ส่งมาถึงเราเป็นไงบ้างครับได้ไปเช็คหรืออะไรอย่างงี้ไหมคอมเมนต์
อะไรนะครับ
feedback จากแฟนเพลงแฟนคลับ
ก็ก็ได้มีมีไปเช็คบ้างครับก็ส่วนใหญ่ก็จะชมว่าเออน่ารักดี
เออ
ท่าเต้นน่ารักมากเพลงแบบเนื้อหาก็น่ารัก
เออเออ เออ
อะไรแบบเนี้ยครับ
ก็เลยจะเต้นโชว์วันนี้สักหนึ่งแมช
มี เช่นโชว์วันนี้
สักหนึ่งแมตช์
เลย
หัวใจหนึ่งแมตช์
ครับ เต้นเลยไหมครับ
นะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตอนไหนก็ได้
ดูเหมือนมั่นใจ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไว้ก่อน
ยังไม่ตั้งใจเออคือคือท่าเต้นมันก็เป็นท่าอะไรที่น่ารักนะเป็นหัวใจ
มาแล้ว
นะครับ
เป็นนู่นเป็นนี่อะไรเนาะเป็นเนาะเอออันนี้เราถนัดอยู่แล้วด้วยไหมครับกับการ
ใช่ เต้นเหรอครับ
อ่า
ไม่ <laughs> ไม่ผมไม่ถนัด
ยังไงบ้างเอ่ยแต่ท่าก็ออกมาดูแบบเออน่ารัก smooth อะไรอย่างงี้
ครับขอบคุณครับก็จริงๆผมว่าเต้นยากคือแบบผมก็เป็นคนเต้นไม่เก่ง
อ่า อ่า
แต่ก็ซ้อมทั้งวันทั้งคืนเลยครับก็ช่วงช่วงเวลาที่ใกล้ๆจะแบบไปถ่าย
อืม
เอ็ม วี ก็ อยู่บ้านก็คือแบบตื่นมาก็แบบ
เออ
เต้น
ใช่
จมกินข้าวก็โอเคจำท่าเพราะมันแบบเออท่ามันค่อนข้างยากก็เลยเออต้องเต้นตลอด
เออ อืม
เดี๋ยวติดใจเพลงหน้าก็คือแบบแดนกระจายนะเออ
เพลงหน้าก็คือแบบ dance เลย
เพลงหน้าแต่ไม่อยากแดน
เออเออมันจะมีแบบชาลง challenge อะไรให้
<laughs> ครับมีมี challenge ให้ไปเล่นตามครับ
ทำมีไหมครับในแบบ TikTok อ่า
ใช่
เออ
ก็ search แฮชแท็กจีบก่อนได้นะครับผม
ครับ
คาคาดหวังจะให้ใครเล่น challenge เราคะเออ
เออมีไหมสักหนึ่งสัก
คนใกล้ตัวก่อนไหม
เออ
เออ
คนรอบๆตัวในบริษัทอะไรอย่างงี้ไหมจิ้ม
อืม
ครับ
เลยไหม
ให้พี่จัดเต้นให้พี่อัพ
พี่จา พี่อาร์ม เออ
<laughs> ใช่ครับ
เขาเขาเต้นยังเขาเต้นยัง
เอ่อพี่อัพมีเต้นกับของผมแต่ว่าเดี๋ยวจะรอดูของพี่อัพคนเดียวไม่ก็พี่อัพกับพี่ภูมิก็ได้
อ๋อ อืม เออได้ไหมคิดว่า step
ได้พี่อัพผมว่าเต้นเก่ง
ไม่เขาจะเต้นไหมก่อน
อ๋อ ก็จะเออนั่นน่ะสิ
อ๋อเขาจะเต้นไหมเหรอ เดี๋ยวต้องให้ พี่จัดไปขอ
อ๋อ เอออ่ะ
ตอนที่แบบว่าจะออกมาเป็นแบบเพลงนี้อะไรเงี้ยเราคุยกับเอ่อคนที่แบบทำเพลงให้เรายังไงบ้าง
คือ
ครับจริงๆตอนแรกก็ตื่นเต้นมากว่าแบบจะเป็นยังไงเพราะว่าก็ไม่เคยไปคุย ไม่เคยคุยกับแบบพี่คนแต่งเพลงเลยแล้วแบบพอมีโอกาสผมก็เลยแบบขอพี่แมนว่าเฮ้ยขอคอร์ดได้ไหมผมไม่รู้ต้องทำไง
อ่า
ผมเลยขอคอร์ดเพลงแล้วอยู่บ้านแล้วก็นั่งดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงแล้วก็อัดเสียง อัด voice record ไป เสร็จแล้วก็พอไปถึงวันผมก็เออพี่ก๊อฟครับ ผมอัดมาให้
อืม
เสร็จแล้วจริงๆมัน
มัน
มันผิดไปหมดเลยพี่ เพราะว่าจริงๆเหมือนแบบมันมีอีกไฟล์หนึ่งที่มันมีเมโลดี้ที่เขาวางมาอยู่แล้ว
อ่า
ซึ่งจริงๆมันไม่ต้องใช้
อ่า
แต่ก็พี่เขาก็บอกว่ามันก็เป็นเหมือนเป็นแนวทางว่าแบบเอ้ยเราอาจจะแบบ สามารถไปปรับต่อได
ไปเออ้ เออ
ซึ่งจริงๆพอไปถึงมันเป็นแค่การคุย
ครับ
คุยเล่นๆสบายๆมากครับ
อืม มันมันตอนนี้มันโอโอเคไหมเบนสำหรับการที่ออกซิงเกิลเราจะต่อยอดหรืออะไรยังไงได้บ้างครับสำหรับ
ต่อยอดก็
แนวแบบเรื่องการ
อะไรนะครับ
ออกเพลงเรื่องการร้องเพลงมันจะต่อยอดเราอะไรได้ไหมเออเราก็เข้ามาแบบเหมือนกับเป็นศิลปินแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับผมก็ ก็ว่าจะต่อยอดไปทางด้านศิลปินแล้วก็ด้านเพลงไปเรื่อยๆครับเพราะว่า ทางผมกับทาง Just Up ก็คาดว่าจะทำเพลงในปลายปี
แฟน อ๋อ
อีกเหมือนกันก็จะทำต่อ
เออ plan project ไปถึงไหนคอนเสิร์ตหรือ fan meet หรืออะไรอย่างนี้มันจะมีไปถึงประมาณนั้นไหมครับหรือว่าเรา
ก็ น่าจะกำลังคุยกันอยู่ครับก็คาดว่าเดี๋ยวจะมี มีเล็กๆน้อยๆก่อน
เออ
อาจจะเป็นคอน
เห็นปล่อยปล่อยมาสองวีค
เปิดมาสอง
ใช่ครับ
เออ
สี่จุดห้าหมื่นแล้ว
สี่จุดห้าหมื่นก็กำลังพุ่งไปถึงหลักแบบหลักแสนเนาะเออ
ครับผม ก็กำลังแบบ ใช่ครับกำกำลังไปเรื่อย
ครับอืมอันนี้เรายังไงบ้างเอ่ยแฟนคลับก็แบบเข้ามาแบบกดดูหรือว่ามาอะไรอย่างเงี้ยกับเราด้วย
ครับใช่ครับก็ก็ดีใจที่แบบเออมาดูมาเชียร์แล้วก็เห็นมีแบบคอมเมนต์น่ารักน่ารักแล้วมีติดแฮชแท็กบ้าง
อ่า อันนี้ตั้งเป้าไว้ไหมร้อยร้อยล้านวิว <laughs> หรือให้ไปแบบเออหลักล้านก่อนแล้วก็เหลือก็ขยับไปทีละ step
ก็ผมว่าทีละ step ทีละ step ไปเรื่อยๆครับ
อ้อนๆหน่อยมาอ้อนๆให้ทุกคนแบบเออ
เอานอนเออเอานอนหน่อยคน
อ่อน
เข้ามาฟังมาลง
เข้าไป
challenge เรากันหน่อย
เออ
ๆมาดูกันได้ไหมครับ
เอ้ย
ถ้าเกิดไม่ดูก็มาจีบก่อนได้นะ ไม่ติด
เออ
เออ เอ้ยถ้าเรียกจีบขนาดต้องมีท่าแล้วไหมเออ
เออ
ต้องมีท่า
ท่าหน่อยท่าหน่อย
ต้องมีท่าเรียกมาจีบหน่อยละล่ะ
จีบก่อนได้นะครับ อีกนิดนึง
เออนิดนึงอีกนิดนึง
โอเคหรือทั้งเพลงเลย
ไปดูดีกว่า
จีบก่อนได้นะครับ แค่คุณไม่คิดจะมาหลอกยอกยอกอย่านะครับ
เออ
ผมกลัวความรักจะตาย จีบก่อนได้นะครับ รู้ไหมผมรอคุณตั้งนานบอกบอกบอกเลยครับ ผมคือคุณแทบละลายครับผมก็
โอเค
ฝากไปเล่นด้วยนะครับ
ไปด้วยเนาะเออโอเคไหมโอเค
อ่ะเราพอมีเพลงปุ๊บเนี่ยเราก็หวังที่แบบว่าน่าจะได้แบบมี on stage อะไรพวกนี้เนอะเออ
อืม
ครับ
แฟนๆจะได้เจอเราบนเวทีอะไรยังไงบ้างไหมเอ่ย
ครับผมก็ก็ล่าสุดก็มีไป on stage มาแล้วครับ ก็จริงๆก็คาดหวังว่าเออจะได้ไปอีกเยอะๆเพอรู้สึกว่าเออมันก็สนุกเป็นความสุขอีกอย่าง
ถ้าสมมติว่ามีแบบชวนปุ๊บมีขึ้น stage นี่ไปแน่นอน
ไปเลยครับ
ให้แฟนๆเตรียมอะไรดีคะต้องมีป้ายไฟมีอะไรไปเชียร์ไหมเวลาเราจะขึ้นเวที
เออไม่ต้องมีก็ได้ครับ เตรียมท่าเต้นมาเต้นกับผมก็พอ
ก็คือต้องเต้นไปพร้อมกันหมดเลย
ก็คือต้องเต้น
<laughs> ใช
เนาะ
่
อื
อ่าฮะอ่ะ
ม นะ
อัปเดตงานอื่นๆของเราหน่อยสิคะเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้
ครับก็เอ่อคาดว่าจะช่วงใกล้ๆนี้เดี๋ยวจะมีปล่อย cover ที่อัดกับทาง Just Up ไปแล้วครับ เป็น cover เพลง แล้วก็คาดว่าสิ้นปีก็น่าจะมีเพลงที่ทำกับพี่ Just แล้วก็ Just Up เหมือนกันครับ
ดูแบบเลิกลักเลิกลักเอ๊ะพูดได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
พูดได้ครับพูดได้
เออ
ผมเรียบเรียงคำอยู่
เออ
อ่างั้นแสดงว่าแฟนๆรอติดตามได้เลย
<laughs> ครับผม
อ่าฮะโอเคโอเคเนอะอ่ะปิดท้ายขอแบบเออ
ฝาก ถ้าจะเรียนอ่ะ
challenge เออ challenge เราหน่อย
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับเพลงจีบก่อนได้นะ ก็สามารถไปเล่น challenge กันได้เลยนะครับ ซึ่งให้ผมเต้นอีกสักทีไหมครับ
อ่าได้เดี๋ยวแน่นอน
แน่นอน
<laughs> โอเค
ยืนก็ได้ไหม
อ่าพร้อม
มาหน่อยแล้วกัน ครับผม โอเค จีบก่อนได้นะครับ แค่คุณไม่คิดจะมาหลอกยอกยอกอย่านะครับ ผมกลัวความรักจะตาย จีบก่อนได้นะครับ รู้ไหมผมรอคุณตั้งนานบอกบอกบอกเลยครับ ผมเกินคุณแทบละลาย
อ่า
ฝากไปเล่นด้วยนะครับ
ช่องทางติดตามอีกนิดนึง
อ่าช่องทางติดตามของเบนด้วยของเพลงด้วย
ครับผม ของผมก็สามารถติดตามได้ B B E N L K ทั้งหมดเลยนะครับ
อ่า
แล้วก็ข่าวสารเพิ่มเติมจาก Just Up Official
อ่า
ส่วนเพลงนะครับ ก็สามารถไปฟังทุก streaming platform ได้ แล้วก็สามารถไปดู เอ็ม วี ได้ที่ YouTube ของ Project ห้าสิบสอง นะครับ
โอเค
โอเคขอบคุณเบน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับโอ้ติดก่อนนะครับ
Welcome to Star Society.